สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ ทีมงาน นาดีดี.com และเกษตรออนทัวร์
ครับผม
พามาที่โรงงานเอเลฟองเต้นะครับเพื่อนๆ
ครับผม
พา
ลูกค้า
ลูกค้า
ครับผม
พามาชมบริษัทเอเลฟองเต้เลยนะครับแต่ก่อนหน้านี้เรามีเก็บภาพไปแล้วด้วยเราพามาจากทางไหนสิงห์บุรี
ครับ สิงห์บุรีครับผม
เพื่อนๆจากสิงห์บุรีมากันแล้วนะครับเพื่อนๆที่เข้ามา
ครับผมครับผม
เดี๋ยวตอนนี้เราพามาตรงนี้นะฮะ โซนที่เป็น รถที่โรงงานเตรียมไว้ให้นะครับพาทัวร์เดี๋ยวเราพาไปทัวร์วันนี้เลยนะครับ
ใช่ครับ วันนี้เราจะพาทัวร์โรงงาน
ใช่ไปดูว่าเขา
ผลิตสินค้ายังไง
ทำกันยังไง บรรจุ
อ่า ตั้ง
แล้วเราผลิตด้วยไหม
ใช่ครับ ตั้งแต่ผลิตใช่ครับผม
ก็ถือว่าผลิตด้วยใช่ไหม เคมีเกษตรนะครับที่เพื่อนๆบอกว่ามันน่ากลัว
ใช่ครับ
นะโอ้โหเป็นสารอันตรายมากมายเลยนะครับตอนนี้นะครับ
ครับผม
เราใช้ เรียกว่าโรงงานที่มีมาตรฐาน
มีมาตรฐาน ISO ครับผม
เขาเปิดให้ดูเลยนะครับว่าเขาทำกันยังไงปลอดภัยไหมนะฮะ
ครับผม ใช่ครับผม ครับ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเข้ามาแล้วนะฮะ
ครับผม
ตอนนี้ สมาชิกในรถตู้ก็บางท่านอาจจะหลับอยู่นะฮะ
ใช่ครับ
ก็จะมีเปลให้นอนแล้วก็ดูด้วยเลย
ใช่ครับผม
ไม่มีนะครับนั่งรถกอล์ฟเลยนี่นั่งรถกอล์ฟฮะ
ไม่ใช่โรงพยาบาลครับพี่ ไม่ใช่โรงพยาบาลครับพี่
<coughs> ขออภัยนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย ฝนตกบ่อย เพื่อนๆแถวบ้านเป็นไงบ้างช่วงนี้ฝนตกไหม เสียงทัวร์ได้ยินไหมขอไมค์ทัวร์ตรงนี้หน่อยฮะ อันนี้เราไลฟ์สด เลยเพราะว่า สดๆเลยนะครับตอนนี้
ครับ
นะครับคือ
ตอนนี้รถกอล์ฟกำลังเริ่มรับลูกค้าเข้าไปที่ห้องประชุมนะครับผม
รถกอล์ฟแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็ตามเคมีเกษตรนะครับ
ครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะได้รู้กันแล้วว่าเขาผลิตกันยังไงนะ
ตามกฎหมายด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็
ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม
ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อให้ดูเลยนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
ก็คือก่อนหน้านี้นะฮะเดี๋ยวหลบรถตู้ทั้งนิดนึงรถตู้มานี่ละ
ไลฟ์สดจริง ๆ ครับ
ก็คือ เราพาไปที่อะไรเขาเรียกโซนอะไรนะตรงนั้น
คาเฟ่ครับผม
โซนคาเฟ่ทั้งหมดเนี่ยพื้นที่ของเอราวัณเนี่ยประมาณ400กว่าไร่นะ
ใช่ครับผม
ก็คือในโรงงานเนี่ย ก็จะมีทั้งสวน
สวน
ทุเรียน
สวนทุเรียนสวนมะพร้าว
มะพร้าว
ส้ม
ใช่นะครับ
ข้าวครับผม
คือบางท่านเนี่ยมาโซนเอราวัณเนี่ยโรงงานเอราวัณเนี่ยไม่รู้เลยว่าเอ๊ะฉัน
ว่ามี ใช่
มาวิ่งจ็อกกิ้งอยู่นะครับเพราะว่าพื้นที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ประชาชนหรือว่าคนทั่วไปเนี่ย
สามารถเข้าไปใช้พื้นที่ได้นะครับผม
สามารถเข้าไปที่โรงงานได้นะครับ
ครับผม
บางท่านเนี่ยวิ่งจ็อกกิ้งอยู่อย่างเมื่อเช้านี้เราไปนะครับมีพ่อแม่พี่น้องนะครับก็ไม่ได้เป็นเกษตรกรนะครับก็
ใช่ ใช่ครับ ครับเป็นคนทั่วไปเนาะ
อาจจะเป็นคนทั่วไปนะครับวิ่งอยู่
ลุงป้าป้าน้าอาทั้งหลายครับผม
ใช่วิ่งอยู่นะครับบางคนก็ว่ายน้ำ
อ๋อ น่าจะยังนะพี่
ไม่มีว่ายน้ำไม่มีว่ายน้ำมีสระตอนนี้น้องกัปตันมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอไมค์ไว้ตวงนะเดี๋ยวเผื่อผมสัมภาษณ์น้องกัปตันนะฮะ
แต่มีสระนะพี่
มีไหมฮะ ขอไมค์สักตัวนึง อันนี้เป็นรถตู้ของบริษัทนะฮะที่มา
ครับที่ครับผม
จากสิงห์บุรี มาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปพร้อมเขานะไปพร้อมชุดนี้นะ
ใช่ครับผม
ได้ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวตามผมมาเลยตามผมมาเลยไปเราไปพร้อมชุดนี้เลย
รถ
ไปพร้อมชุดนี้เลย นี่ครับ เฮ้ยผม
เรานั่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผมไปพร้อมชุดนี้ใช่ไหม พอไหมผมต้องรถ10 ล้อแล้วอย่างเงี้ย นั่งได้ไหม
ครับ
สวัสดีครับพี่
เราต้องน่าจะต้องไปอีกคันมั้ย
ไปคันไหมพอไหมเนี่ย
นี่ครับ
อีกคันได้ครับเดี๋ยวคันนี้ไปก่อนเลยก็ได้ครับพี่
มันไปคันนี้ เดี๋ยวล่วงหน้าไปก่อนครับอ่ะน้องกัปตัน ไปกับพี่แล้วกัน
ได้ครับพี่
โอเคเดี๋ยวให้พี่ทัวร์สัมภาษณ์ เพื่อนๆตามมาเลยครับตามมาที่บนรถเลยนะฮะ กัปตัน
ครับผม
โอเคเรามีไอ้นี่แล้ว
โอ้โห
ครับผม
ยังไม่ขึ้นครับคนสุดท้ายยังไม่ขึ้นครับ โอเค เดี๋ยวระหว่างที่เรานั่งนี่มีเจ้าหน้าที่บรรยายไหมครับ
มีครับผม
อ๋อ
ใช่ใช่
ใช่น้องกัปตันไหมครับ
โอ้ใช่ครับผมกัปตันเอเลฟองเต้ตัวจริง
อ๋อใช่ อ๋อครับผม
เอานี่ไลฟ์สดด้วยนะ
ครับผม
ห้ามพูดอะไรที่มันหยาบคายทึ่งตึงตังนะเราอ่ะ
อ๋อไม่มีครับผม
เราเป็นคนอย่างนั้นด้วยอ่ะ
สุภาพครับผมโอ้สุภาพครับพี่
ตอนนี้นั่งรถกอล์ฟเข้าไปที่โรงงาน
ใช่เดี๋ยวไปลงทะเบียนก่อนครับพี่แล้วเดี๋ยวไปเขาร่วมพิธีเปิดนิดนึงครับพี่ครับ
อ๋อ
ใช่ใช่ครับ
มีตัดริบบิ้นไหมครับ
เอ่อ ผมไม่ชัวร์ครับพี่อันนี้
อันนี้โซนลงทะเบียนใช่ไหม
ใช่ใช่ลงทะเบียนแล้วเดี๋ยวเข้าไปอาคารข้างในครับพิธีเปิด
โอเค ครับ
ครับผม
เดี๋ยวบางจังหวะผมก็ให้คุณไปบริการลูกค้านะเพราะว่าผมต้องขอดึง
ได้ได้ได้ครับผม
โอเคตอนนี้หาน้องไปถ่ายตรงที่โซนลงทะเบียนนะฮะ เขาจะให้ลงทะเบียนแล้วไปฟังบรรยายข้างในใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับผม
โอเค พวกเราไปเลยนะเดี๋ยวให้น้องกัปตันนำไปนะฮะ
โอเคครับ ครับผม
รอบ ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ นี่ครับ
นี่ทีมงานลงมาแล้วนะฮะโอ้เพื่อนๆเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นครั้งแรกนะครับที่ โรงงานเอเลฟองเต้นะครับหรือโรงงานเคมีเกษตรนะครับที่ผลิตสารเคมีทางการเกษตรนะครับพาเพื่อนๆเข้ามาชมในโรงงานเลยให้เห็นกันจะๆเลยว่าความปลอดภัยมันสูงขนาดไหนนะฮะ ตอนนี้อันนี้จะมาจากสิงห์บุรีเยอะนะฮะ
ครับผม ตอนนี้เราอยู่ในจุดของการลงทะเบียน
อันนี้พี่สงครามแน่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ดีครับ
มีไลฟ์สดอยู่ด้วยนะครับพี่ตอนนี้
อ๋อนี่ครับพี่เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ นี่เลย
นี่น้ำมะพร้าว
นี่ครับ น้ำมะพร้าวนะครับจากบริษัทเอเลฟองเต้นะครับอันนี้
เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าเป็นน้ำมะพร้าวที่
ที่ผลิตอยู่ในโรงงานเราครับผม
ใช่ใส่ละเนตด้วย
รสชาติดีไหมครับพี่
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
เห็นไหมอร่อยมากนะครับผม
โอเค เลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดี
ช่างกล้องนะหน้าตาคุ้น ทางกล้องนะ
แนะนำตัวเลยไหม
ครับ
ยืนเรียงแนะนำตัว
นี่สภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเพิ่งไปดำมาเนี่ยนะฮะ
ชุนของบริษัท
เดี๋ยวเราจะมีการบรรยายนะครับระหว่างนี้จะมีการบรรยายให้กับ
ครับผม
พ่อแม่พี่น้องนะครับแล้วก็คนที่ดูไลฟ์สดก็
ครับผม
ใช่นะครับ
ครับผมวันนี้รู้สึกจะมีเชิญอาจารย์เข้ามา
เดี๋ยวต้อง เรามาฟังกันเลยว่าเอ๊ะสิ่งที่ เราสงสัยกันมานานนะครับโอ้
อ่าใช่ครับ
เรามาเฉลยกันเลยไหมเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเรียกกันชื่อเอราวัณเรียกกันชื่อเอราวัณ
อ่าใช่ครับ
ถ้าเราบอกว่าเอเลฟองเต้อาจจะงงๆ
ใช่
บอกมาเหมือนกันใช่
อธิบายไปแล้วนะครับผม
เมื่อกี้ก่อนอันนี้เราไปที่โซนคาเฟ่นะครับโซนคาเฟ่
กัปตันไม่แจกเสื้อเหรอ ไหนไม่มีใส่เสื้อเอราวัณมาก็ได้
เพื่อนครับระหว่างนี้เพื่อนๆกำลังรับชม เป็นการถ่ายทอดสดของโรงงาน เอราวัณนะครับ ช่วงแรกจะเป็นการบรรยายนะครับให้เพื่อนๆได้รับฟังก่อนนะฮะว่า
ที่มาที่ไปของทางบริษัทเอราวัณ
ที่มา ที่ไปของบริษัทเอราวัณนะฮะ
ครับผม
เป็นยังไงนะฮะแล้วก็ มีวิทยากรที่มาบรรยายนะฮะ ที่เห็นอาจารย์สุเทพแล้ว
ครับผม อ่า
และอีกสองท่านเดี๋ยวค่อยติดตาม
ครับผมว่ามีใครบ้างเนาะ
ว่าเป็นท่านใด ใช่นะฮะ
โอเคครับ
บางท่านนี่อ๋อ เห็นอาจารย์สุเทพจำได้แล้ว
วันนี้ที่เราได้มาบริษัทเอเลฟองเต้นะครับอย่างแรกเลยนะครับก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผลิตภัณฑ์เนาะ
ใช่ ครับผม
ว่าการที่บริษัทใหญ่ๆบริษัทหนึ่งเนี่ย
ครับ
เปิดให้เราเข้ามาชมโรงงานการผลิตเนี่ย
อ่า
ยากมากครับ
ครับผม
เพราะโดยส่วนใหญ่เนี่ยทุกบริษัทเนี่ย
เนี่ยนะฮะโรงงานในประเทศไทยนี่เยอะ
ใช่ครับ
นะครับหลายพันเลยดีกว่านะฮะก็ส่วนใหญ่ผมยังไม่เคยไปนะมีก็ไป
ใช่ครับ ที่ไปนั่งอยู่บนขา
พี่เอราวัณไอยพี่ปุ๋ยมานาตามหมูบินนะครับถามว่า
ทางนี้จะดีเลย์หน่อย
แอนสัญญาณเหมือนจะมีปัญหาป่ะ ปล่อยไว้ใช้ Wi-Fi แทนได้ไหม
ตอนนี้นะครับผมจะพาเข้าไปดู ผลิตภัณฑ์นะครับของบริษัทเอเลฟองเต้นะครับ
พาให้น้องทัวร์พาไปชมก่อนนะฮะ
เดี๋ยว ตามไปดูกันนะครับผม นี่เลยนะครับ สินค้าบางตัวนะครับ บางท่านอาจจะเคยใช้หรือว่าบางท่านอาจจะยังไม่เคยใช้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการผลิตนะครับผมของโรงงานนะครับเอเลฟองเต้นะครับ ว่าเขาผลิตกันยังไงนะครับ ถึงได้ยาค้าคุณภาพมากมายหลายตัวนะครับผม คู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมีวิทยากรนะครับ มาให้ความรู้ เกี่ยวกับบริษัท เราจะได้รู้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม เดี๋ยวตอนนี้ให้น้องเก็บบรรยากาศก่อนนะครับผม
เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรตินะครับวางสินค้าวางของก่อนแล้วค่อยเข้าไปห้องน้ำอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ ยังค่อนข้าง on time มีเวลาอีกสัก10 นาทีเป็นอย่างช้านะครับ นั่งของก่อนได้นะครับใช่ แก้วสามารถหันไปวางด้านหลังได้นะครับถ้าไม่มีด้านวางด้านหน้า ก็เป็นจอยนะครับ table share กันก่อนนะครับ โอเค ทางด้านใน เสิร์ฟน้ำเพิ่มเติมให้กับลูกค้าได้เลยนะครับ กระเป๋าก็แชร์
มาใครนะ นี่
สวัสดีครับ ความเป็นมานะครับของทางบริษัทเอเลฟองเต้นะครับผมแล้วก็จะพูดเรื่องในส่วนของโรงงาน
มีทีมของตัวเองเลย ครับทั้งโซนที่นั่งนะครับ แล้วก็ ห้องน้ำนะครับ แล้วก็จะ เรียนเชิญครับเรียนเชิญ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากลูกค้าที่ท่านเรียกเดี๋ยวรอเสิร์ฟน้ำนิดนึง ที่นี่ก็คือเพื่อตามโจทย์เลยคือคำพื้นที่ต่างๆ ครับหรือแม้กระทั่ง ABC นะครับหรือ Elephante เองก็ตามนะครับก็จะเป็นตรง ท่านมาทั้งเยี่ยมชมมีใครไปคาเฟ่มาแล้วบ้างไหมครับ เงียบกริบเลย เรียบร้อยแล้วทุกคนสนใจเอกสารนะครับเดี๋ยวเอกสารผมแจ้งก่อนในอยู่ตรงส่วนนี้ก่อนส่วนกลุ่ม B นะครับจะพาทุกท่านเดิน บนพื้นที่400ที่เป็นกลุ่ม A จะอยู่ที่นี่และทำการสลับกันระหว่าง2กลุ่มนี้ก่อนที่เมื่อจบช่วงเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับลำดับถัดไปขอเรียนเชิญคุณฉัตรพงศ์สุพรรณธริดานะครับ
เคยเจอผมบ้างนะครับแต่ก็ซึ่งไม่ค่อยได้ปรากฏกายสักเท่าไหร่นะครับนะครับ ก็ หลายๆร้านที่มาวันนี้นะครับ ก็วันนี้จะเป็นวันมาตรฐาน ระดับไหนนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องที่ สามารถทำได้นะครับ มาตรฐานของเราต้องใช้คำว่านะครับ ใช้แปลว่าที่หนึ่งที่ กรมวิชาการนะครับ เวลามีแขกจากต่างประเทศมีคู่แข่งคนไหนทำได้นะครับ แล้วก็เราก็มีเพื่อนบ้านใหม่นะครับเซ็นทรัลได้รับความรู้นะครับ แล้วก็ แน่นอนท่านจะต้องมีอะไรขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ของ ก่อนจะไปเยี่ยมชมโรงงานจะได้เข้าใจว่าภาพรวมของโรงงานฝั่งนี้มันมีอะไรบ้าง ก็จะเป็น Presentation ที่เป็นส่วนทั้งวิดีโอนะครับแล้วก็ถ้ามีข้อซักถามก็ซักถามได้นะครับรวมถึงในตัวละครที่อยู่ใน Presentation นะครับทุกท่านก็จะได้ไป ตัว เอเลฟองเต้จริงๆแล้วนะครับจดทะเบียนมาแล้ว18ปีแล้วนะ จำด้วย <laughs> ยินดีนะครับขอบคุณนะครับแล้วก็ตั้งแต่205 ไร่168 เอเคอร์นะครับ แล้วตรงกลางนี้ก็เป็นพื้นที่ของตรงนี้เดี๋ยวทุกท่านจะได้ไปเยี่ยมชมน้ำพุนะครับ แล้วก็พื้นที่ที่เป็นส่วน นะฮะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยด้านขวานะครับแล้วก็นี่ส่วนขยายเดี๋ยวพาไปชมโซนคาเฟ่ถ้าใครไปมาแล้ว อันนี้เป็นสวนสาธารณะนะครับที่เรานะครับ ซึ่งผมบอกไว้แล้วว่าไม่ได้เดินนะครับเดี๋ยวรถ จะเป็นโซนนะครับที่ผมจะบอกว่าเป็นโซนที่ก่อตั้งกลุ่มธุรกิจมาตั้งแต่แรกๆเลยครับเตรียมจะส่งอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ขยับเข้ามานะครับโซนของสำนักงานวางนะครับไม่ว่าจะเป็นกลูโฟซิเนตหรือการเกษตรก็ดีเราจะผลิตในโซนนี้ด้วยนะครับรวมถึงโซนขยาย แล้วนี้ก็เป็นแลบที่เมื่อกี้แจ้งว่าระดับ ISO ด้วยนะครับ แล้วมีระบบการบำบัดขจัดกลิ่นค่าจะเก็บที่เรียกว่าเพียงพอสินค้าเยอะแยะเลยนะครับ ไป เราได้รับตาคุดนะครับที่เรียกว่า Q Factory ก็คือโรงงานที่มีคุณภาพนะครับจากทางการเกษตรโดยตรงแล้วก็ได้รับการรับรอง ISO 17025 ทุกท่านอาจจะ มันแปลว่า เราได้รับการรับรองโดยตรงจากกรมวิทยาศาสตร์บริการที่ว่าเรามีความสามารถในการวิเคราะห์สารออกฤทธิ์ที่ทุกท่านจะใช้ในตัวสารหรือตัวยานะครับหรือการผสมปรุงแต่งนั้นๆนะครับซึ่งแปลให้ว่าทราบว่าเรากับกรมวิชาเกษตรมีศักดิ์หรือสีเดียวกันเป๊ะๆเลย นะครับกรมวิชาเกษตรเคยทำหนังสือมาให้เราเป็นผู้ช่วย ด้วยแต่ต้องขออภัยเพราะว่าทำไม่ทันนะครับก็เลยยังไม่ได้ทำตรงส่วนนี้ นะครับจาก ประเทศอังกฤษ UCAS นะครับบริษัท UCAS ประเทศอังกฤษ Slurpee ในวันนี้ด้วยนะครับอันนี้ กรมวิชาเกษตรก็ให้การรับรองนะครับบนพื้นที่ ได้รับการรับรองด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูส่วนที่เป็นเขาเรียกนะครับที่เป็นกลุ่มแมลงที่เราผลิตเองได้ ฟิฟนิลคาร์เบน ที่เป็นสูตรครีมแล้วด้วยเหมือนกัน นะครับหรือฝรั่งเศสด้วยร่วมกันไป อันนี้กลุ่มยาผงนะ เดี๋ยวผมให้ดูตัวเครื่อง mix เป็นเครื่อง mix ที่เราใช้แบบคงที่นะครับ แล้วก็ระบบกำจัดกลิ่นไอสารเคมีระบบ กำจัดน้ำเสียต่างๆนะครับ ให้ด้านหลังลุกมานิดนึงนะครับจะมีเฮียอ้วนๆนะครับคำถามเกี่ยวกับราคาถามเซลล์นะครับคำถามเกี่ยวกับออกแปลงหน้างานมี R&D ที่ทำ ISO ที่บอกว่าเราตรวจรับรองสารเคมีเนี่ยได้เท่ากับกรมวิชาการที่มีระเหยง่ายๆคือกลุ่มยาน้ำมันตรวจหาสารออกฤทธิ์ได้เลย HPLC เราก็มีเครื่องตรวจด้วยนะครับ มีเครื่องเขาเรียกว่าเครื่อง K-Down นะครับตรวจหาไนโตรเจน ที่อยู่ในนั้นได้ด้วยหรือต่อถัดไปพาติค่าหรือเครื่องตรวจ อนุภาคของสารทำไมถึงต้องตรวจอนุภาคของสารเพราะเราทำยาสูตรผงยาเม็ดและยาครีม ถ้าอนุภาคของสารยิ่งมีขนาดเล็กยิ่งมีประสิทธิภาพในการออกฤทธิ์ได้มาก ไม่จำเป็นต้องใช้สารความเข้มข้นสูง สูตรครีมที่เข้ามาแทนเราจะเห็นว่าบางทีไม่ว่าจะเป็นตัวอัตรา เปอร์เซ็นต์แปลว่ามันเล็กเล็กกว่าเดิมจากเดิมเนี่ยสมมติว่าเรามันเปรียบเหมือนว่าสารจะดีขึ้นกว่าเดิม นะครับแล้วก็ไม่มีความเป็น toxic หรืออันตรายในสูตรครีมก็จะน้อย แล้วก็นี่เครื่อง UV ก็ตรวจหาเปอร์เซ็นต์สารออกฤทธิ์เหมือนกันนะครับต่างๆอันนี้ตรวจได้หมดนะครับตรวจสารออกฤทธิ์หรือ organic hormone ซึ่ง นะครับหรือชื่อ hero plant ต่างๆ พื้นที่นี้นะครับเราก็ใช้ตัวมากน้อยแค่ไหนด้วยนะครับ แล้วก็มีเครื่องที่ผมที่ 14 วันที่อุณหภูมิ 54 องศา จะบอกว่าอายุยาในการคาดการณ์เท่ากับยา 2 ปีแปลว่าอะไรแปลว่าเราทดลองยาก่อนเพื่อให้ความแน่ใจก่อนที่จะตัวเลขถัดไปไม่ได้ใบหวยมันคือ 147 แปลว่าตัว product ที่เรา ตัวแทนของประเทศไทยได้เลยอย่างเงี้ยครับต้น ตอนนี้ก็เป็นระบบก่อนไหมครับ หลับไปหมดแล้วตบมือหนึ่งครั้ง ใช่เดี๋ยวน้องเซลล์เขาจะมีการแบ่งกลุ่มให้ทราบเป็นกลุ่ม A แล้วก็กลุ่ม 5 นิยมชัย แล้วก็เจริญจันทวัฒน์จะเป็นกลุ่ม B นะครับ ซึ่งกลุ่มที่ได้ออกไป
สงสัยไหมคะว่าในถุงกระเป๋าของเรามีอะไรบ้าง
ตอนนี้นะครับกำลังพาลูกค้านะครับขึ้นรถ ชมโรงงานนะครับ
พาไปทัวร์โรงงานครับ
ครับ น้องกัปตันมีไมค์ไหมครับน้องกัปตันไม่มีไมค์
ผมไม่มีครับผม
เดี๋ยวจะให้น้องกัปตันนะครับเป็นคนขับนะฮะ
ใจเย็นครับพี่นั่งก็พอครับผม
เพราะว่า